เราจะมาทำลายกระดาษนะครับ เป็นลายกระดาษห่อของขวัญนี่แหละ เผื่อใครจะอยาก นำไปทำเป็นลาย ห่อของขวัญหรือว่าอยากจะทำเป็นวอลเปเปอร์นะ สำหรับเป็นการ์ดเป็นอะไรพวกนี้ก็ได้ ลักษณะนี้จะเรียกว่า Seamless Pattern นะครับ Seamless Pattern ก็จะเป็นลักษณะที่ ต่อกันได้นะ เป็นลายต่อเนื่อง ต่อบนต่อล่างต่อข้างต่อ ซ้ายขวาอย่างเงี้ยได้ ก็คือเป็นลายที่สามารถ ต่อได้ทั้งกัน4ด้านนะครับ ต่อได้หมด4ด้านเลย ก็ไปวางต่อๆกันก็จะเป็นแม่แบบ pattern เนี่ยวางต่อๆกันก็จะเป็นลายต่อเนื่องได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะมีวิธีทำง่ายๆนะ จากเมื่อวานเนาะเราเรียนรู้วิธีการปรับลวดลายนะ แล้วก็นำลายไทยนะครับ มาทำงานร่วมกับรูปทรง หัวใจนะ ให้เป็นลายไทยลักษณะลายไทยประยุกต์ที่มีลักษณะมินิก็คือลายไม่เยอะมากนะ สามารถไปปรับใช้ดูทันสมัยดูเก๋ดูมีสไตล์ได้นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาทำนะ กระดาษห่อของขวัญหรืออาจจะไปทำเป็น pattern ของการพิมพ์ผ้าก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้จำกัด แต่จะเป็นลักษณะลายที่ต่อเนื่องกันได้ทั้ง4ด้านนั่นเองนะครับ ก็จะใช้โทนสีเป็นลักษณะสีหวานๆให้เข้ากับวาเลนไทน์ที่จะใกล้มาถึงนี้นะ เราสามารถทำเป็นลวดลายที่เป็น background เป็นพื้นหลังได้ด้วยนะครับเผื่อใครจะอยากส่ง background พื้นหลังไปให้คนที่เราถูกใจอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ วันนี้นะจะทำนะครับจากแอปพลิเคชันนะหรือโปรแกรมนะครับที่เรียกว่า Affinity Designer นะ Affinity Designer นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันที่สร้าง ลวดลายนะเป็นลักษณะไฟล์เวกเตอร์นะครับก็จะเป็นลายที่มีคุณลักษณะคือย่อขยายและไม่แตกนะครับแล้วก็เป็นไฟล์ที่สามารถมีทั้งเวอร์ชั่นที่ทำบน iPad ก็ได้นะหรือจะทำบนคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อปนะครับที่เป็น Windows หรือว่า Macintosh ก็ได้นะ แล้วก็ราคาแอปพลิเคชันนั้นไม่แพงนะครับแล้วก็ไม่มีรายเดือนนะ เป็นลักษณะของการใช้ในลักษณะ1 user 1 account 1 เวอร์ชันนะถ้าเราซื้อนะ หมายความว่าถ้าเขามีเวอร์ชันใหม่เราก็อาจจะต้องเสียตังค์นะแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันนี้อาจจะ อัปเกรดเป็น 2.1 2.2 2.3 เนี่ยเขาก็จะอัพให้เราฟรีนะครับแต่ว่า ถ้าเขามีเวอร์ชันใหม่แล้วเราใช้เวอร์ชันเก่าได้ไหมก็ได้นะแต่ของใหม่มาแล้วก็อยากใช้ของใหม่เนาะมันก็ไม่ใช่ปัญหามากเพราะว่ามันไม่มีรายเดือนนะครับแล้วก็ราคามันไม่ได้แพงมากนะสำหรับ Affinity Designer ลักษณะไอคอนของเขาก็จะใช้ง่ายๆนะครับเป็นโปรแกรมที่ สามารถทดแทนได้นะก็คือใครที่มี budget น้อยๆนะแล้วก็อยากจะลองทำงานที่เป็นงานกราฟิกแบบนี้นะครับนะเนี่ยเราได้ลายไทยมาแล้วเนาะที่เมื่อวานเราร่างแล้วก็มาสร้างเป็นไฟล์เวกเตอร์นะเป็น element แบบนี้นะครับด้วย Affinity Designer ได้นะวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะในการสร้าง pattern นะครับที่จะนำไปทำเป็นลวดลายกระดาษลวดลายของขวัญอะไรเงี้ยกระดาษของขวัญหรือว่าเป็นลายผ้าลายผ้าเช็ดหน้าก็ได้ออกแนวหวานๆนะให้เข้ากับวาเลนไทน์ที่จะเข้าถึง <laughs> ให้เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์ที่ใกล้จะมาถึงเนี่ยนะ คราวนี้เรามีอะไรบ้างนะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือเป็นชุดสีนะครับผมไปเลือกชุดสีมาแล้ว ก็ ตั้งใจว่าจะให้เป็นธีมสีลักษณะของ พาสเทลนะครับก็คือหวานๆหน่อยนะจะได้ใช้ร่วมสมัยได้นะแล้วก็ปรับใช้ในยุคปัจจุบันได้ง่ายนะครับแล้วคราวนี้ผมก็จะออกแบบลวดลายมาจะเป็นลักษณะลายหัวใจนะ ที่เป็นลวดลายไทยนะครับ มีรายละเอียด detail นะเป็นลวดลายไทยนะครับแต่เป็นโครงสร้างหัวใจผมจะใช้ลายที่สองข้างเท่ากันอันนี้เราเริ่มต้นเนาะเราจะใช้สองข้างเท่ากันนะครับและเรามีอะไรบ้างนะตัวนี้นะตัววัตถุที่เป็นตัวลายเนี่ย จะเรียกว่า element นะครับนะเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจตรงกันนะอันนี้คือ element เราจะต้องมีนี่หัวใจที่เราออกแบบไว้แล้วก็ วาดเป็นไฟล์ดิจิตอลแล้วนะด้วย Affinity Designer เนี่ยแหละนะ เต็มดวง1ชิ้นนะครับ แล้วเราก็จะต้องมี1/4ของเต็มดวง1/4คืออะไร ผมทำสำเนาไว้1/4ก็คืออันนี้นะ1ชิ้นแล้วนะ1/4ก็คือ หัวใจแบ่งเป็น4ส่วนเนาะอันนี้แบ่งไปเนี่ย ครึ่งบนครึ่งล่างนะอันนี้เราไม่เอาก็ได้นะครับเนี่ย นะ1 2 3แล้วเพื่อเพิ่มให้ เพื่อ จะทำให้มีความน่าสนใจขึ้นแล้วอยากให้มีลูกเล่นนะน่ารักน่ารักนะครับผมก็จะ ปรับลายประจำยามแต่เป็นประจำยามครึ่งซีกนะก็คือครึ่งเดียวของประจำยามนะหัวใจนี่นะอันนี้เป็น1/4นะ เห็นไหมอันนี้เป็น1ดวงใช่ไหม อันนี้1/4ใช่ไหมครับนะอันนี้1/4เนาะ นะเนี่ย1/4นะ เดี๋ยวเราประกบกันก่อน1/4 2ชิ้นนะเนี่ย1/4 2ชิ้น ชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับแล้วก็เต็มดวง1ชิ้นแล้วก็ลายประจำยามครึ่งซีกนะแนะนำให้เลือกลักษณะลายที่เป็นมินิมอลเป็นลายไทยมินิมอลก็คือไม่ได้มีรายละเอียดซับซ้อนอะไรมากนะ รายละเอียดที่ เป็นโครงสร้างแล้วก็ให้ดูมีความเป็น geometric นิดนึงก็ได้นะจะได้ดูร่วมสมัยแล้วก็ใช้งานง่ายแล้วก็สามารถขยายผลต่อไป สากลได้นั่นเองนะแล้วก็ใช้ร่วมกับยุคปัจจุบันได้ด้วยในงานต่างๆนะครับ ก็จะเป็นลักษณะมินิมอลก็คือเป็นลวดลายไทยนี่แหละแต่ว่าลดความซับซ้อนลงหน่อยนะครับนะโอเคไหม เนาะ ทักทายกันได้นะครับ เหงาเลยนะไม่ทักทายก็เหงาเลยทักทายกันได้นะมาต่อกัน คราวนี้ เราได้ องค์ประกอบแล้วเนาะเดี๋ยวผมอันนี้ ผมจะขยับให้เท่ากันก่อนนะ เนี่ยแล้วก็จะมาต่อกันได้นะ กรุ๊ป เดี๋ยวผมจะให้ เขาเป็นไซส์เดียวกัน เนี่ยเราจะต้องใส่สีนะครับใส่สีของตัวลายนะ เราก็จะใส่ไม่ซับซ้อนนะเราก็จะใส่สีเนี่ยง่ายๆแล้วผมก็จะใช้พื้นเป็นสีอ่อนนะครับจะได้ดูซอฟต์ๆเบาๆนะ ลองไปก่อน อันนี้เป็นพื้นที่ทำงานนะ artboard เราสร้างมาแล้ว1อัน แล้วก็ นำ element ของเราเข้าไป Copy ก็ได้นะครับแตะที่หน้าจอ อ๋อ ลองไปที่ลูกศรสีดำก่อนนะเป็นลูกศรสีดำ แต่หน้าจอก็จะเป็นการทำสำเนาละ แต่นิ้วหน้าจอค้างไว้2 นิ้วให้ได้สัดส่วน อันนี้ผมจะยังไม่ใส่สีเยอะมากนะ เอาตรงกลางก่อน กับระยะตรงกลางนะเห็นไหม ได้แล้วเนาะตรงกลางละ ผมจะใช้รูปทรงเรขาคณิตของแอปพลิเคชันที่มีให้มาเนี่ยเยอะแยะเลยนะแต่ผมจะเลือกเป็นหัวใจเพราะว่าวันนี้เราธีมหัวใจเนาะ เราจะได้ใส่สีตรงกลางได้แล้วเราจะทำให้ ลวดลายของเราเนี่ยดูมีความเป็นทันสมัยนะครับไม่แบบว่า ดูไทยเกินไปนะแล้วก็สามารถใช้ ร่วมสมัยในเทศกาลสากลได้ด้วยนะเป็นหัวใจนะเห็นไหม ปรับโครงสร้างนะครับ ให้ได้ อย่างที่เราอยากได้ก่อน นะ อันนี้ผมอยากให้มี layer เป็นสีซ้อนๆกัน แล้วก็ลดขนาดนะแล้วก็ ผมจะไปดูสีที่ผมเลือกมาแล้วไปลูกศรสีดำด้านบนนะครับลูกศรสีดำด้านบนนะแตะ แล้วก็ไป Color Picker ก็จะมี layer เห็นไหม นี่แหละ ทำสำเนาแตะหน้าจอทำสำเนา ซ้อนกันสัก3ชั้นแล้วกันนะ จะไล่สีแบบนี้ เติมสีขาวไปหน่อยนะ แม้มันก็จะดูมีมิติเห็นไหมครับ ดูมีมิติขึ้น เดี๋ยวผมจะกรุ๊ปตัวนี้ไว้ก่อน นิ้วแตะหน้าจอนะครับนิ้วแตะหน้าจอนะ เนี่ยเอาเล็กๆนี่ดีกว่าน่ารัก เราจะทำให้มันดูหรูหราแต่ว่า ก็อยากให้มีความน่ารักอยู่ด้วยเนาะ อาจจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นอีกสีหนึ่ง ตรงสีขาวสวยไหม ไม่ดีกว่า เป็นกัน เนี่ยเราปรับสีได้นะอย่างเงี้ย ปรับให้อย่างที่เราอยากได้ก่อน Cancel คำสั่งก็2นิ้วแตะหน้าจอมันใช้ง่ายไหม เนาะใช้ไม่ยากนะครับ เนี่ยเราก็จะได้ละหัวใจ ปรับระดับนิดนึง ตรงกลางเลยนะ อันนี้ผมจะได้ประมาณนี้นะผมจะใช้อันนี้ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวเล็กกว่านี้หน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราเอากรอบตรงนี้มาวัดก่อน เพราะเราจะต้องใช้ตรงนี้ไว้ข้างๆด้วย เก็บหัวใจของเราไว้ก่อน เพราะว่าเราอาจจะเปลี่ยนใจได้ตอนที่เราวาง layout ใหม่มันเป็นเรื่องปกตินะถ้าเราทำไปแล้วเราไม่ถูกใจแล้วเราจะเปลี่ยนใจอะไรเงี้ย คราวนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีให้เขาเหมือนกันก่อน เนาะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีให้เขาเหมือนกันก่อน สีไม่เหมือนกันได้ไหมครูก็ได้นะ แล้ว ungroup เนี่ยแยกเป็นชิ้นให้เอาส่วนด้านบนนะครับ1/4ของด้านบนนะ มาไว้ด้านล่าง ใหญ่ไป ใหญ่ไปหน่อยเดี๋ยวก่อน ถ้าเราจะย่อขยายนะเราต้อง จับมาด้วยกันกรุ๊ปก่อนนะมันจะได้เป็นสัดส่วนเท่ากัน จะเน้นเล็กนะ ได้ละ อันนี้ก็มา ungroup ให้ส่วนที่เป็นโค้งๆหัวใจด้านบนนะ อยู่ด้านล่างแล้วก็เอาส่วนที่เป็นแหลมๆด้านล่างอยู่ด้านบนนะไม่งงเนาะ ก็แตะ สองอันแล้วเราก็กรุ๊ป แล้วเราก็ duplicate แล้วเราก็สลับไปอีกข้างนึง นะครับ จริงแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย อันนี้เราก็มาหัวใจเราว่าเราจะไปวางตรงไหน นะ หรือว่าจะวางสลับ ซ้ายขวาบนล่างก็ได้นะ เราลองวางก่อนได้ อันนี้ก็ใส่ได้ ถ้าใครอยากรู้ว่าจะใช้ยังไงนะมีคอร์สสอนนะวาดลายไทยด้วย Affinity Designer นะครับ สอนการใช้เครื่องมือสอนการออกแบบการปรับลายว่าเราจะทำยังไงนะ ที่เราจะนำลายมาเป็นเวกเตอร์เราร่างแล้วเราจะทำเป็นแม่แบบลายเวกเตอร์ที่จะมาขึ้นลายใน Affinity เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรอันนี้ก็มีสอนนะ แล้วก็ การจัดวาง หรือว่าหลักการออกแบบอย่างไรที่จะต่อยอดนะครับในการทำสต็อก นะครับเกี่ยวกับลายไทยได้ รวมถึงการออกแบบลายผ้าลายไทยนะหลากหลายเลยทีเดียว หลายลายเลยสามารถไปดูตัวอย่างได้นะครับ ที่เว็บไซต์นะ www.kritsadaruang.com นั่นเองนะ คอร์สวาดลายไทยด้วย Affinity Designer นะเนี่ย เห็นไหมสวยงามเลยไหม เนี่ยก็วางอย่างนี้นะเราจะเป็นกระดาษเป็นวอลเปเปอร์เป็นฉากหลังอยากจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์บนคอมพิวเตอร์บน iPad บนหน้าจอโทรศัพท์ก็ใช้ลวดลายอย่างนี้ได้นะครับเราออกแบบแล้วเราก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะ ในกรณีเราอยากจะเอาหัวใจไปวางตรงไหน ถ้าแบบนี้มันวางเล็กอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็จะต้องไปวางเติมตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเราใส่ลายตรงนี้เราก็จะต้องแบ่งครึ่ง หัวใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาแบ่งครึ่งอีกที ตอนเราตัดแบ่งเราให้เปลี่ยนสีนะเราจะได้รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวแบ่ง ตัวไหนเป็นชิ้นนะครับ นะ เวลาตัดก็อันกลุ่มก่อน แล้วก็ duplicate มือบังว่าถ้ามือบังบอกนะบางทีเผลอมือชอบไปบัง เรียบร้อยเห็นไหมง่ายได้ เนี่ยถ้าเรารู้จักการใช้เครื่องมือมันก็จะเร็ว มาวางตรงนี้อยู่ด้านล่างกับด้านบนเนาะมันก็เหมือนกัน แล้วเราก็กลับ เนี่ยก็จะมีเส้นไกด์ให้ด้วยเห็นไหม มันจะง่ายนะครับมันเครื่องมือเขาจะเป็นการสื่อสารแบบลักษณะแบบว่า รูปภาพอะเหมือนสากลแล้วดูแล้วเราก็พอจะ คาดการณ์ได้ว่าจะเป็นแบบไหนนั่นเอง ประมาณนี้นะเราก็จะได้ละ ส่วนพวกนี้ถ้าเราอยากจะเติมซ้ายเติมขวาอันนี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะบนล่างอะไรก็ได้แล้วแต่เราแต่อันนี้ผมว่าพอละแค่นี้พอละเดี๋ยวมันจะเยอะไป อันนี้กรุ๊ปรวม นะครับ เนี่ยเราจะได้ pattern แล้วนะเดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดู seamless pattern คือ ต่อได้บนล่างซ้ายขวาหน้าหลังนะ เห็นไหม เนี่ยเราก็จะสามารถต่อได้เนี่ยก็จะทำไปเป็น ลายกระดาษห่อก็ได้นะหรือว่าเป็นลายผ้านะ ก็ได้นะอย่างเงี้ย เห็นไหมจะไปทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะก็ต่อซ้ายขวาหน้าหลังได้ ไกลยังมองไม่เห็น เดี๋ยวเรากุ๊กก่อนดีกว่า เนี่ยมา เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเหมือนลายของขวัญไหม แล้วก็เป็นลายผ้าได้เงี้ย เนี่ยแค่นี้เราก็จะได้แล้ว ลายกระดาษห่อนะวาเลนไทน์นี้จะให้เป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะ ถ้าเป็น ฉากหลังการ์ด แต่งงาน <laughs> การ์ดวันวาเลนไทน์ก็ได้นะครับนะเห็นไหม ง่ายได้เนาะ แล้วถ้าใคร สนใจนะว่าครูอันนี้มันใช้ยากไหมใช้ยังไงครูมีคอร์สสอนไหมมีคอร์สสอนนะ มีคอร์สสอนนะครับนะชื่อว่าคอร์สนี่ วาดลายไทยด้วย Affinity Designer นะครับนะ เป็นคอร์สวาดลายไทยด้วย Affinity Designer นี่เลยนะ เห็นไหม แล้วก็จะมีการสอนตั้งแต่การใช้เครื่องมือนะครับแล้วก็ การวาดโครงสร้างลายต่างๆด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวอย่างบางส่วนให้ดูนะเราสามารถดูตัวอย่างได้ด้วยนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอร์ส Affinity Designer นะเป็นคอร์สวาดลายไทยด้วย Affinity Designer ก็จะสอนการวาดลวดลายแบบ Situate นะเพราะบางครั้งเวลาเรานำลายไปใช้ในแต่ละงานก็จะต้องปรับตั้งแต่โบราณเองเขาก็มีการปรับลวดลายเหมือนกันนะเวลานำไปใช้เกี่ยวกับ งานต่างๆที่ เฉพาะงานก็จะต้องมีการปรับลวดลายเหมือนปรับลักษณะ ของลายแต่ยังเป็นโครงสร้างลายแบบเดิมเพื่อให้เหมาะสมแล้วก็การเห็นลายที่ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละที่เราจะ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่เราต้องรู้เทคนิควิธีบ้างนะ สำหรับการปรับเปลี่ยน ของตัวโครงสร้างลายนั่นเองอันนี้ก็จะสอนนะสอนวิธีการ ปรับโครงสร้างลายนะครับว่าเราจะปรับลายยังไงอะไรยังไงนะ ก็จะมีการสอนอย่างเงี้ยสอนการปรับโครงสร้างลายนะครับ นะ อันนี้ถ้าอยากรู้ว่าสอนอะไรบ้างละครูนะ เนี่ยก็สามารถไปดูบนหน้าเว็บไซต์ได้นะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดนะว่าสอนอะไรบ้างเนี่ยนะก็จะหน้าเว็บไซต์นี้นะ kritsadaruang.com ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเนาะ kritsadaruang.com แล้วก็เลื่อนไปนะครับ ก็เนี่ยคอร์ส วาดลายไทยด้วย Affinity Designer นะ เขาก็จะมีคำว่า ดูรายละเอียดนะแล้วก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดบทเรียนได้นะ แตะเข้าไปเลย นะเราสักครู่เห็นไหมครับ ก็จะมีรายละเอียดบทเรียนเนี่ยนะ มีตัวอย่างแบบเมื่อกี้นะที่เราดูได้นะครับ เห็นไหมก็มีตัวอย่างเนี่ย สอนอะไรบ้างเห็นไหมก็สอนวาดด้วยนะเนี่ยสอนออกแบบเขาเรียกว่าสอนการปรับโครงสร้างลายให้เหมาะสมกับงานนะครับ ว่าเวลาไปใช้งานเนี่ยเราจะต้องปรับลายแบบไหนบ้างนะแล้วก็ทำอย่างไรบ้างเพื่อที่จะนำลวดลายนั้นไปต่อยอดในการทำงานเกี่ยวกับดิจิทัลได้นะ เห็นไหมครับ สอนนะสอนกัน วิธีคิดแล้วก็วิธีการปรับรวมถึงการใช้เครื่องมือต่างๆด้วยนะ แล้วก็นี่สอนอะไรบ้างนะ มีตั้งแต่สอนพื้นฐาน สอนการใช้เครื่องมือบน iPad บนคอมพิวเตอร์นะครับ สอนการออกแบบลายไทยแบบฉลุนะ แล้วก็มีการทำเวิร์กช็อปในการฝึกหัดทำด้วยนะอันเนี้ยฝึกทำไปนะครับเนี่ยมีหลายอย่าง แล้วก็นี่ตอนท้ายเราก็สามารถนำลายที่เราออกแบบนั้นนะ มาปรับใช้เกี่ยวกับการออกแบบเป็นลายผ้าตามโครงสร้างลวดลายไทยนะครับ เกี่ยวกับลายผ้าเห็นไหมอันนี้เป็นลายดอกลอยอะไรพวกเนี้ย ก็จะมีการสอนแบบนี้ด้วยนะครับนะ ถ้าใครสนใจนะครับก็ไปดูรายละเอียดได้นะบนเว็บไซต์นะครับกฤษดาเรืองนะ .com นะครับ www.kritsadaruang.com นั่นเองนะ สำหรับวันนี้นะก็จะประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนนะครับนะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกันอย่างเงี้ยก็จะสอนใช่ไหมเทคนิคการปรับลวดลายให้เหมาะสมทำยังไง ในการรูปเป็นรูปแบบเวกเตอร์เพราะว่าถ้าจะเป็นเวกเตอร์มันก็จะต้องมีการปรับลวดลายนะครับไม่งั้นมันจะไปต่อยอดในการทำงานค่อนข้างลำบากนะก็จะสอนว่าวิธีการคิดนะสำคัญคือวิธีการคิดเพราะว่าเราจะต้องเข้าใจในสิ่งที่เราทำนะเพราะเข้าใจในสิ่งที่เราทำเมื่อเราคิดได้คิดออกว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะทำไปเพื่ออะไรทำไป ประโยชน์อย่างไรแล้วเราจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ผลสำฤทธิ์ในความคิดของเราเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้สูงเพราะฉะนั้นการปรับลวดลายเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะอันนี้ก็จะสอนวิธีคิดด้วยว่าเราต้องคิดยังไงเราต้องปรับอย่างไรนะครับถึงจะ ได้ element องค์ประกอบพวกนี้นำไปต่อยอดได้นะ